무궁화 꽃이 피었습 니다.
<laughs> โกโกวาเฉย ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนลิ้นพันแล้วครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมา reaction คลิปนี้นะครับเฮ้ยผมบอกตรงนะว่าตอนที่ผม reaction เนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยบางคลิปผมอาจจะดูไปแล้วเนี่ยแต่จริงๆนะผมไม่ได้ดูเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของ RIVER นะครับ vs Hiss นะครับผม Grand Beatbox Battle World League ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งทับแปด Final นั่นเองนะครับบอกกันนะว่าคลิปนี้ผมยังไม่ได้ดูนะทำไมผมถึงรู้หรอเพราะว่าผมไม่รู้ด้วยนะว่า RIVER กับ Hiss เขาแข่งกันเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับทำเพราะว่า เอฟ ซี ขอมานะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอ shout out to ช่อง Sweet Beatbox ก่อนนะครับอย่าลืมไปกด subscribe เขาด้วยนะครับผมโอเคโอเคก็เหมือนเดิมฮะเราคงไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะนะครับเราก็ไปฟังกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะคลิปจะได้ไม่ต้องนานมากเนาะทุกคนจะได้ดูจบเร็วๆนะครับหรือว่ามาดูวนอีกรอบหนึ่งก็ยังรู้สึกว่าคลิปไม่ได้ยาวมากก็คือ เออช่างมันเถอะก็ก่อนดูอย่าลืมใส่หูฟังด้วยนะถ้าใส่หูฟังเนี่ยผมบอกจริงๆนะคือระหว่างที่แบบผมไม่ใส่หูฟังผมว่าสุดแล้วนะแต่ถ้าใส่หูฟังเนี่ยโอ้โห detail มันสุดเอาพูดเยอะอีกแล้วโอเคไปดูกันดีกว่านะครับ ระหว่าง RIVER vs Hiss นะครับผม แค่เสียง intro ก็โคตรมันละ จะเป็นยังไงเนาะ
With that Colombian style,
ไม่รู้นะว่าเขาสู้กันอะโอเคไปดูกันก่อนดีกว่าครับ
ladies and gentlemen, make some noise for River versus Hiss Grand Beatbox Battle twenty twenty-one World League Edition. Warsaw, are you ready?
หืม
Are you sure? Left, right, side to side. You already know what time it is. I say the twelve, you say the turn to uh, psych. I say the set, you say the tone the Hana, because River chose his to go first. Let's get that going. Set.
ฮิตเริ่มก่อนนะครับ
Hands up.
โอ้โห
Party it up.
무궁화 꽃이 피었습니다.
<laughs> โบโกวาเฉย
Red light, green light.
Ten seconds.
อือหือ
Switch!
Falling forward, bumper, hold on, make it start.
โอ้โห
Are you ready? Hit it, hit it.
โอ้ What the fuck
California love.
โอ้
Are you ready? Fire. Fire.
Fire!
อือหือ <laughs> โอ้ย อี
Time switch.
<laughs> โอ้ยคู่นี้โคตรมัน
Can I drill it? Like I'm a chameleon, let the motherfuckers jump.
Oh my god.
Nobody close to the close to the. Hey!
โห
Time.
โอ้ โอ้โห ว้าวนี่คือรองแชมป์นะครับ <laughs> ไอ้ ดู
Give it up for the battle. Show them some love right here. Come on, Hiss versus River.
What the fuck?
We go to our judging panel. This side, River. This side, Hiss.
เอาละครับ ลงคะแนนกันครับ
Judges, I say the three, y'all say the two and the one. Moving on to the next round, Grand Beatbox Battle twenty twenty-one. In three. Give it up for River!
อ่า เฮ้ยคู่นี้โคตรมันอ่ะคือสำหรับตัว Hiss ก็คือยังขี้เล่นเหมือนเดิมนะฮะก็มีการเคาน์เตอร์อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแบบ funny ไปนะครับแล้วก็ตัวของ Hiss นะครับเขาก็โหดเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมรู้สึกของ River เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ มีอะไรที่เยอะกว่านะครับผมรู้ความรู้สึกผมนะของ Hiss นี่คือเหมือนจะเป็นเรื่องของเรื่องของจังหวะใช่ไหม ของ Hiss นี่ก็จะเป็นเรื่องของแบบจังหวะของเทคนิคของเขาใช่ไหมแต่ของ River ผมรู้สึกว่าของเล่นเขาเยอะกว่านะครับแล้วจังหวะท่อน drop อะไรเงี้ยเอ้ยมันมันมันทำให้ทุกคนแบบโอ้โหทั้งแบบทั้งเวทีเลยแบบ
Like I'm a chameleon, let the motherfuckers jump.
โคตรสุดเลยครับจังหวะของ River นี่คือสุดยอดจริงเทคนิคเขาแบบของเล่นเยอะมากนะครับโอ้โห โอ้ยผมพลาดคลิปนี้ไปได้ไงแล้วเนี่ยแต่ของ Hiss ก็มี entertain ด้วยนะครับโบโกวานะครับแล้วก็ใส่โน้ตเก่าของเขานะครับโบโกวา ก็สุดยอดทั้งคู่เลยนะครับแต่ผมให้ River เหมือนกันนะครับคือในใจคือให้ River เหมือนกันนะครับก็สุดยอดทั้งคู่ครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่แนะนำมาให้ดูนะครับเพราะเกิดไม่แนะนำมาผมคงไม่ได้ดูแน่ๆนะครับเพราะว่าผมไม่มีเวลาที่จะมาดูนะครับก็ ในระหว่างที่ผมทำคอนเทนต์ให้กับคนดูที่เขาขอมานะครับผมก็ได้ดูไปด้วยก็รู้สึกว่าโอเคนะครับก็สำหรับคลิปหน้านะครับอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้นะอยากให้ไปดูคลิปอะไรนะเพราะว่าบอกตรงนะถ้าคนไม่ได้ขอให้ผมดูอ่ะผมไม่ได้ดูจริงๆนะคือบอกตรงไม่ได้ดูจริงๆนะครับยังไม่รู้นะครับว่า River กับ Hiss เขาแข่งกันนะครับโอ้ผมพลาดอะไรไปเยอะมากครับผมรู้แบบค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเพราะว่าเพิ่งกลับมานะเพิ่งกลับมาทำ YouTube ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างนะครับว่ารู้สึกยังไงนะครับและอยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปนะครับผมแล้วก็เจอกันครับ